ทางนี้จ้าทางนี้จ้าพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งไปกินนะคะ
มันก็แตก ไปแล้วเหรอ
ยัง ญาติโยยังไม่ได้ไป พ่อใหญ่ฟ้าวอันตัดหญ้าฟ้าวเฮ็ดหยังให้เมียฟ้าวที่ไปดื่มพี่น้องเอ้ยอันที่ว่าฟ้าวฟ้าวนะไม่ได้ฟ้าวธรรมดานะฟ้าวไปดื่ม อันที่ว่าฟ้าวนะพี่น้องเอ้ย ฟ้าวไปดื่ม ก็ดีเลยล่ะที่ว่าเฮ็ดซอย <laughs> อืม งามแล้วนะพี่เนาะ
อืม อืม
พี่หมายรู้ไหมหนูต้มน้ำยาตั้งเยอะเลย
เหรอ
พี่ต้องกินเยอะๆนะ
กินได้ไหม
ฮะ
ฉันยังไม่กินอะไรมาเลยนะเนี่ย
หนูก็ยังไม่ได้กินอะไร
หิวฉันไม่หิว
หนูยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันหนูรอกินพร้อมพี่ มันนี่เอ่ยเรามานะพี่พี่น้องมันนี่เอ่ยเรามาเลยข่อยก็ได้เฮ็ดงานบ้านได้งานงานซองเรียบร้อย ก็เลย ถ้ากินพร้อมเอ่ยเพิ่น เรากินขนมจีนพร้อมกัน เฮ็ดน้ำยาใบหมอ หมอใหญ่แต่น้ำยาบ่ได้เต็มหม้อนะหมอเครื่องหม้อ
ทำไมเหรอ
<laughs> จ้า
ทำน้ำยาใหม่
อร่อยเหาะ พี่น้องให้เอาให้พี่น้องดูหน่อยเอาให้พี่น้องดูหน่อย เอาให้พี่น้องเราดูหน่อย พี่น้องเห็นบ่งามบ่จ้างามหลายงาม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 
อืม
งามแห้ง ถนนอีกเอ้ย เอาอีกใช่ปะ
เก็บให้มันแตกไง
ใช่ไหม พี่พี่เรามันจะได้กินอีกรอบหนึ่งก่อนที่มันจะหนาวนะพี่เนาะ
อืมไม่ตายหรอกมั้ง
จะเหลือนี้
เอาอะไรมาคลุมมันไว้
โอ้ยคุมมันก็หนาวเหมือนเดิมพี่พอเราคุมข้างบนข้างล่างเป็นน้ำแข็งเฉยเห็นไหมนะ <laughs> แข็ง เดี๋ยวปีนี้นะถ้าเราจะกินโค้กเราเอาโค้กมาตั้งไว้นอกบ้านสักห้านาที
ทำไมอ่ะ
ให้มันเย็นไง
ฮะ
เพราะมันเย็นกับตู้เย็นไง
อืม
อืม เห็นไหมเวลามันเย็นนะมันเย็นกับตู้เย็นเราอีก ติดลบนะลบสิบลบห้าอะไรก็ว่ากันไป พี่น้องจ๋าพี่น้องมาเบิงเด้อมาเบิงผักบุ้งงามแห้ง เอ้ยเราเก็บได้ปักหลายหนึ่ง นี่ หลายกระดอกกระเดียเห็นบ่ หลายแห้งหลายแห้ง เฮ้ยอันนี้จะไปอย่าไปเอากลัว ไม่เอาหนูกลัว
มันไม่ตายหรอก
เก็บถั่วเก็บถั่วแล้วกันนี่พวกเรา
มีนะถั่ว
เก็บถั่วจ้าเก็บถั่ว เก็บพี่เก็บถึงไหม
ไม่ถึง
ถ้าพี่เก็บไม่ถึงหนูจะเก็บเองหนูจะเก็บ อามาพี่ไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้เก็บผักบุ้งเก็บยอดบักบวบ โอ้ยยอดฟักทอง แล้วก็มาเก็บบักทั่วต่อจ้ะไปกินเขานะคะเอาไปกินหิวเขา เรามาเก็บบัก ทั่วน้ำกันหักบ่นอพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยหักบ่นอ
หัก หัก
มันจะหักไหมพี่
หัก เก็บไม่ถึง
ทำไมถึงบอกว่าหักแล้วน้องก็จะขึ้นได้ไหมเนี่ย พี่น้องเอ๋ยมาเก็บน้ำกันได้จ้ะเด้อให้พี่น้องได้ <coughs> เบิ่งบ่ได้เห็นตอนกินเนาะ เก็บหนึ่งเก็บแล้วจ้ะ เก็บแล้วจ้าเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว ปลูกบักทั่วก็ได้กินบักทั่วปลูกบักอื้อก็ได้กินยอดประเด็น มันจะไม่ได้กินหน่วยซ้ำโอ้ยอารมณ์เสีย งามแห้งกับบอกกาเป็นหน่วยยานเพื่อนเนี่ยกินบักอื้อก็ได้ มันงามเกินไปนะพี่เนาะ
อืม
สาวซาบ่มีผัว
มันบ้า มันบ้าใบ
ใช่ไหม เขาบอกคนสวยไม่มีผัวอันนี้เนาะฟักทองเนาะ จริงๆ คนสวยเลือกมากไง ขี้เหร่อย่างเราก็รีบเอาเดี๋ยวไม่ได้ผัว
เขาเอาด้วยความสงสารปะ
อีหลีได้อพี่น้อง เฝ้าเอายำบ่ได้ผัวจำไปเด้อผู้ให้ก็จัง มูเฮานี่เฝ้าเอายำบ่ได้ผัว <laughs> ยำบ่ได้ผัวน้ำเขา <laughs> ผู้ใดมาเว่ากับฮักเมิดน่ะมักเมิดน่ะละ <laughs> ว่าแต่ไม่ผู้บ่าวไม่จีบ <laughs> น่าสิบ่ได้ผัวน้ำเขา อุ้ยอันนี้แกละ โอ้ยพญาแมง พญามดนะคะ นี่ เก็บนะจ๊ะเก็บถั่วเก็บถั่ว เก็บถั่วเก็บงา พี่จะตำปะถั่วเลยยังไง
ไม่ต้องตำน้องมีขนมจีนแล้วกินกับขนมจีน
เนาะเดี๋ยวเราจะไม่กิน <laughs> ถ้าเราตำนี่เราจะไม่กินในนั่นนะเนาะ
อืม
พี่น้องเห็นปะ เห็นไหมคะปลูกถั่วก็ได้กินถั่วปลูกฟักทองก็ได้กินยอด <laughs> โอ้ย บักพริกค่ะบักพริก พี่น้องบักพริกค่อยบ่ คุณพี่มาดูใกล้ๆสิคะมันพริกมีหน่วยจ้า
แกต้องมูฟช้าๆมูฟเร็วเกิน
พริกเป็นหน่วยจ้า เป็นหน่วยมันโมนมนบักพริก โอ้ยเก็บบัวท่านเหมิดคุณพี่คะคุณน้องแน่บ่เห็น นี่จนแก่เลยไปซ่อนไปซ่อนอยู่ในมุมมืดจนแก่เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอเคค่ะพี่น้องไปไปในบ้านน้ำกัน ไปในบ้านน้ำกันนะคะ ก่อนสิเข้าบ้านก็มาเก็บผลไม้ไปกินก่อนจ้ะพี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่มันเดี๋ยวมันสิหล่นนะพี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ไงพี่น้องเห็นบ่ก็เก็บไปกินก่อนมันสิตกใส่ดิน เก็บไปกินก่อนเอ้ยเราเก็บไปแล้วสองสามหน่วย
ลูกใหญ่
ลูกมันใหญ่เนาะ
นี่
ไหนพี่ คุณพี่เราเก็บนั่นมากิน เก็บไปสามลูกพอแล้ว
พอแล้ว
แต่มัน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 กำลังพอกินเลยหวานๆนะพี่นะ
เอาไว้เก็บไปกินที่ทำงาน
เนาะ กำลังอร่อยเลยจ้าพี่น้องไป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 น้ำกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กอดแล้วนะคะกอดไว้แล้วพี่น้องว่าหยัง เส้นข้าวปุ้นจ้า เส้นขนมจีนจ้าพี่น้องเส้นขนมจีนพี่น้องเห็นบ่ เส้นขนมจีนมานี่อยากกินขนมจีน มีหมูกินก็เลยสิมากินสิมาต้มพี่น้องบ่ขนมจีนไม่เส้นแข็งๆเส้นจังซี่เลยพี่น้องเฮาก็สิต้มเนาะ เฮาก็สิต้มลงหม้อ พี่แม่ขยับมาใกล้ๆสิคะ นี่เฮาก็สิต้มลงหม้อนี่เลยเพราะว่าประมาณ ห้านาทีเอาสิบนาทีจ้ะประมาณสิบนาทีนะพี่น้อง สิบนาทีก็ได้กินแล้วจ้ะนี่ เพราะว่าเฮาต้มไว้สิเนาะ ต้มอย่างนี้แล้วนะคะ เจอสักพักหนึ่งกะ ได้กินเฮาก็เตรียมมันนี่ไว้แล้วพี่น้อง แนวใส่ขนมจีนนะคะ เข่ง บ่แม่นเข่งปลาทูด้วยจ้า เข่งไว้ใส่ขนมจีน เนาะ พี่น้องเห็นบ่ผักที่เก็บมาจากสวนจ้าพี่น้องเห็นบ่ ผักที่เก็บมาจากสวน งามบ่พี่น้อง งามหลายเพราะว่า โอ้ยมันสิย้อยมันย้อยจ้ะมันย้อย มันย้อยใส่เฮียน เก็บไว้กินกับขนมจีนกับเมี่ยนบักทั่วน้ำเมี่ยน เอ่อ ผักบุ้งจ้ะ ว่าสิหั่นนะพี่น้องว่าสิหั่นหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆหน่อยๆย้ำๆไปยิบใส่เลย สิลวกได้จังไดเนาะสิลวกให้บ่ลวก กินดิบเนี่ยสิลวก คิดเบิ่ง โอเคพี่น้องจะพักอ่านจะข้าวนึงค่อยมาเบิ่งว่า ยามเฮาลวกแล้วมันเสร็จมันสิเป็นจังไดพี่น้องแต่เบิ่งเด้อยามเฮาลวกแล้วเนาะ ว่าแต่สมัยเสมอมันอยู่ใส่กับมีเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเสมออยู่ใส่กับมีอยู่บ้านเฮากับมีอยู่นี่กับมี ก็เฮ็ดง่ายล่ะบ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนน่ะสิบีบสิคั่นกันแซ่ก้นมา เข่าเป็นสามเป็นอาทิตย์สุสิได้กินเนาะส่วนเป็นอาทิตย์จะได้กินแต่สมือเนี่ย มันได้กินง่ายมันเฮ็ดง่ายได้กินง่าย นั่นแหละเป็นซ่องสิแหละพี่น้องเนี่ยนี่ เป็นถุงสิเขาซื้อมาจากอันร้านจีนอ่ะเมื่อนั้นสิว่าบอกพี่น้องประมาณนั้น ประมาณนั้น คันจำบ่ผิดกะ เจ็ดสิบแปดสิบบาทเนี่ยแหละคันจำบ่ผิดนะพี่น้องนะคันจำบ่ผิดนะ คันผู้ใดจำได้ก็บอกในเด้อว่าก็ว่าว่าจักบาทก็ลืมแล้วเมื่อนั้น โอเคจ้ะพี่น้องไป เบิ่งต่อ น้องต้มสุกแล้วจ้าเขาก็มาเทใส่ตะแกรงเนาะตะแกรงเขาก็ติจับ น้ำจีนสุกแล้วจ้าพี่น้อง เขาก็จะเทใส่ตะแกรงเขาจะมาจับเส้นมันเอา มันฮ้อนเนาะนี่ มันฮ้อน เส้นขนมจีนจ้ะพี่น้องกันบ่ งามบ่ นี่พอจะเทใส่นี่มันฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนจ้ะ นี่ตั้งตั้งนี่เขาติดจับจ้ะ สักจับสองจับนะคะ อุ่นน้ำยาก่อนจักหน่อย น้องบ่ พี่น้องบ่เส้นงามบ่ เส้นงามบ่พี่น้องบ่ เส้นมันน้อยเส้นมันน้อยดีเนาะ เขาสิจับใส่อันเป็นจับเป็นจับใส่เข่งเนาะ จับนมจีน จึ๊บ จับใส่เข่งไว้เพราะว่ากันเฮากินบ่เหมือนเฮาก็จะได้ มันสิบ่อน แฉะนะเพราะว่ากันเฮา เอาไปเศร้ากองกองกองไว้เลยมันก็สิแฉะนมจีนก็บ่เสมอนะกินบ่แซ่บอันนี้ กำลังพอดีเลย พี่น้องต้มสุกแล้วพี่น้องเห็นบ่เส้นงามบ่ เส้นงามบ่พี่น้องนี่เขาก็สิจับเนาะนี่จับใหญ่ๆจักหน่อย จับใส่เข่ง ไม่ใช่ปลาทูนะคะ ขนมจีน นี่แหละพี่น้องข้อยเคยเห็นแต่อีแม่ก็จับแต่ก่อนก็บ่เคยจับแต่เทื่อละพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างนะพี่น้องเอ้ยมาอยู่เมืองนอกเนาะ คันเฮ็ดบ่เป็นก็สิผู้ใดสิเฮ็ดให้กินนะคะ ต้องเฮ็ดเองเขาจะบอกว่า ส่งลูกส่งลูกส่งเต้าไปเล่นเมืองนอกสิได้ซอยเหลือเจ้าของแม่นอีหลี ผู้ใดก็สิมาซอยเฮากันบ่ซอยเจ้าของ อยากกินก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง น้องกันบ่เส้นยาวบ่ขาดนะ เส้นงามซุยลอยอยู่ สักพักหนึ่งก็สิได้กิน กินบ่เบื่อได้พี่น้องกับนมเส้นนะกินนะก็บ่เบื่อ สักพักหนึ่งจ้าพี่น้องโอ้ยงามค่ะ คันเฮาบ่จับก็ได้เฮาก็เศร้าเศร้าเศร้าใส่นั่นน่ะมันก็บ่คือพี่น้องเนาะ มันก็บ่แม่นนั่นน่ะ มันก็บ่แม่นนั่นเฮาก็ต้องเศร้าจับสิแล้วเป็นจับจับจับแนวเส้นขนมจีน เห็นบ่ งามนะคะ ผู้เฒ่าบ้านผู้เฒ่าสมัยก่อนเขาเฮ็ดขนมจีนนะพี่น้องเนาะเฮ็ดมาเขา ซัวสิมาเขาซัวสิเอาไปตำซัวสิเอามัน คันเอาแต่น้ำมันบีบแต่น้ำเอาเป็นแป้งมันเนาะมา เป็นแป้งแล้วไปโอ้ยตำ สมัยก่อนก็มักกินอันนั้นพี่น้องพี่น้องหูจักไก่โอกบ่ไก่โอกมันน่ะนะ เอาแป้งไปต้มเนาะ เอาเศษแป้งไปต้มเอาคนมากินมากินแต่ก่อน เขาเอิ่นไก่ต้มแป้งนะ จึงสำนันก็แซ่บได้พี่น้องแต่ก่อนน่ะนะสำนันก็ว่าแซ่บเด้ แป้งก็จะออกกินตุๆจังหน่อยก็แซ่บๆสว่าหาเด็กหน่อยเนาะกินหยังก็แซ่บ อันละคนก็เอาแป้งอันไปย่างเด้ เอาแป้งไปย่าง นั่นแหละพี่น้องอันจักหน่อยก็ไปกินน้ำกันนะโอเคจ้าพี่น้องไปกินน้ำกันจ้า พี่น้องเฮาก็ มาเก็บอันใบผักอีตูไปกินกับอันข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีตูเนี่ยแหละเฮาก็ตัดเอา เพราะว่ามันหมู่บ้านก็เอาไปหดน้ำนะพี่น้องเห็นบ่ ที่ว่าก็เฮ็ดหดน้ำแล้วมันนั่นอ่อนนะพี่น้องมันอ่อนมันล่ม เขาจะตัดสิเอาตัดไปกินกับอันข้าวปุ้นขนมจีนนั่นเอง ตัดจักหน่อยหนึ่ง มีผักหลายอยู่แต่นี่ก็อยากไปกินเนาะว่ามันบ่อยากมันเป็นดอกนะพี่น้องคันเป็นเป็นดอกมันก็สิแก่เร็วนะ ผักอีหยังก็สร้างที่มันเป็นดอกมันสิแก่เร็วเคยได้เบิ่งคลิปเพิ่นพี่เพิ่นนึงอยู่อเมริกาเพิ่นบอก เพิ่นเว้ามากก็เลย จำไว้อ๋อ สว่านของข่อยเนี่ยมัน แก่เร็วอะเนาะเพราะมันเป็นดอก ข่อยก็มาตัดออกก่อนมันสิเป็นดอกนี่ตัดซะ ตัดให้ขาดเลยจับจับจับนี่ ตัดเลยพี่น้องเอ๋ย ไม่เป็นดอกใช่ไหมคะ อย่าเป็นนะคะนี่โอเคนะคะไปกินน้ำกระปุนน้ำกันจ้าพี่น้อง